This is the way to do it. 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 This is the way to do it.
สังเกตชุดที่สวมใส่นะครับ ตัดเย็บจากผ้าขาวม้าครับคุณผู้ชมครับ นางแบบคู่ที่สองครับ สังเกตให้ดีๆครับ นี่คือรุ่นสองคูณร้อย
This is the way to do it. This is the
ผ้าขาวม้าก็ตัดแบบได้แบบเก๋ไก๋ด้วยนะคะ แล้วก็ร่วมสมัยมากค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะ F นะครับ ข้างเวที
F
F ได้นะ
F ภายในงานได้เลยค่ะ
F ภายในงานได้เลยนะครับสำหรับชุดต่างๆนะครับ สวมใส่ได้ทุกเพศทุกวัย
ใส่ผ้าขาวม้าแล้วลดจาก สองคูณร้อย เหลือ สิบแปด ค่ะ พี่เป็นไทย
ใช่แล้วก็ช่วงนี้รัฐบาลนะครับเขารณรงค์สวมใส่ผ้าไทยนะ ผ้าไทยใส่ให้สนุกนะครับ
I wanna move outside and see.
เห็นไหมครับ ความสวยงามอายุไม่แตกต่างกันเลยนะฮะ
Mix and Match ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ นำผ้าขาวม้ามาตัดสไตล์เก๋ๆ เดินแฟชั่นค่ะ
ทอเองนะครับ ตัดเย็บนะครับออกแบบแล้วก็มาสวมใส่ให้ดูในวันนี้ครับ
I'm not a normal person.
เดินแบบเองด้วยนะคะ
ใช่ครับ
Normal person. I didn't compare myself to other models. I compared myself to myself. From
ทุกชุดนะครับคุณผู้ชมสวมใส่ได้จริงนะครับ
from myself
อันนี้สามารถสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวันได้นะฮะ
from myself
ใครที่อยากจะได้ชุดไหนครับ สามารถ F ได้เลย
myself to myself.
ว้าว ชุดนี้ก็ร่วมสมัยมากๆเลยนะคะ น้องๆวัยรุ่นนี่คือใส่เดินเที่ยวในเมืองได้เลย
ใช่ครับ
Why I look like my tits on my mom? Why like why I look like my tits on my mom? Why like I don't know. Why I look like my tits on my mom? Why like why I look like my tits on my mom? Why like I don't know.
นี่แหละครับเป็นผลงานครับจากมหาวิทยาลัย มหาสารคามนะครับ
และเครือข่ายมหาวิทยาลัยมหามหาวิทยาลัยภาคอิสานนะคะ น้องๆนางแบบนะคะ รวม ถึงนางแบบกิตติมศักดิ์ของเราด้วยนะ
I don't believe you can plan.
คะ
I believe life happens to you.
ใช่ ครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมครับ
I don't believe you can plan. I believe life happens to you.
เซตนี้ เป็นของฝากของที่ระลึกนะฮะ นี่สวมใส่ได้
สินค้าที่ถือโชว์ภายในงานมีขายจริงภายในงานนะคะทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นหินมงคลนะคะ ที่เป็นเครื่องประดับนะคะ หรือว่าจะเป็นหมอนที่ระลึกนะคะ ที่มีลวดลายเก๋ไก๋นะคะ ต้องบอกว่าเป็นลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ
ใช่ครับน้องสองคนนี้ทำเองขายเองนะฮะ จากมหาสารคาม
เดินแบบแฟชั่นเองด้วย
I don't believe you can plan.
ใช่ครับผม
I believe life happens to you.
นอกจากนั้นยังมีในส่วนของผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมสวยๆ ผ้าสรงด้วยค่ะ
โอ้โห นายแบบนางแบบของเรา ชุดผ้าไทยใส่ประจำไปทำงานได้ค่ะตอนนี้
ใช่ครับผ้าไทยใส่ให้สนุก
ค่ะ
นะครับ นางแบบกิตติมศักดิ์นะครับ นี่มีหม้อดินเผามาฝากด้วย
ดูลีลานะคะว่าอะไรจะออกมาจากหม้อค่ะ
อู้หน่อยอู้หน่อย
เดี๋ยวคุณแม่จะโยนหม้อโชว์นะคะ ดูลีลาการถือหม้อไม่ธรรมดาค่ะ ถือมือเดียวได้นะคะ สองมือก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่นายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์ของเราค่ะ
อันนี้เป็นเสื้อแสวของศรีสะเกษหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ
ค่ะ
ถ้าใช่ของศรีสะเกษขอเสียงปรบมือหน่อยฮะ
อ่าถูกต้องใช่ไหมคะ
ศรีสะเกษนี่เขามีผ้าเบญจสีนะ
ค่ะ
อ่ามีผ้าห้าสี
ว้าว
มี
นี่
สีลำดวน
ค่ะ
สีลาวา
ค่ะ
สีมะดัน อ่าสีอะไรอีกนะผมจำอีกไม่ได้ มีห้าสี นะ อันนี้สีมะเกลือนะ เป็นผ้าแสวนะฮะเป็นเสื้อแสว
โอ้โห ชุดนี้สุภาพบุรุษสุภาพสตรี แต่งกายได้มาสวยงามพร้อมกระเป๋าผ้าสวยๆนะคะ
เป็นงาน handmade ครับ
นี่อีกหนึ่งชุดค่ะมาพร้อมกับตะกร้าของเธอ
อันนี้น่าจะเป็นสุรินทร์นะครับดูจากการแต่งกายใส่ผ้าสรง
คุณแม่นำมาขายด้วยนะคะ
แล้วก็มี
ตะกร้า
ใช่
จักสานนะคะ มา
สุรินทร์กับศรีสะเกษการแต่งกายจะคล้ายๆกัน
ใช่ค่ะ นำสินค้ามาขายแล้วก็มาเดินแบบเองด้วย
ใช่ครับแล้วก็สีเนี่ยจะเน้นสีดำกับสีแดงนะ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการแต่งกายของชาติพันธุ์เขมร
เอาละพี่เป็นไทยดูค่ะช็อตนี้
อ่า
ข้าว
ครับ
เก้า
อ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าข้าวอะไรนะข้าวเก้าสายพันธุ์หรือเปล่า นะของบ้านรงระไหมฮะ อันนี้จะเป็นบ้านรงระนะถ้าผมจำไม่ผิด นะครับมีกางเกงผ้าสโลงด้วยโอ้โหนี่ อันนี้ผ้าเป็นผ้าพันคอนะครับ ผืนหนึ่งก็ ราคาย่อมเยา
ต่อด้วยกระเป๋าเก๋ๆค่ะ มาพร้อมชุดสวยๆนะคะ
ครับ คือ โซนสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเนี่ยจะมี
ค่ะ
มี เผ่านะสี่เผ่านะ
ค่ะ
มีลาวนะครับมีเขมร มีกุยและก็สวย นะครับ การแต่งกายก็จะประมาณสีดำสีแดงนะ
ค่ะ
สำหรับเครื่องแต่งกายก็จะเน้นสีดำสีแดงประมาณนี้
มากับคุณสุภาพสตรีนะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ ว้าว
ถ้าพูดถึงผ้าไหมผ้าไหมสุรินทร์นี่สวยมากคุณกิ่ง
ค่ะ
ไปสุรินทร์ต้องอุดหนุนผ้าไหมอ่ะ
ค่ะ กับอีกหนึ่งชุดสไตล์แฟชั่นนะคะ วัยรุ่นน่าจะชอบชุดนี้นะคะ
โอ้ดูเสื้อนะงาน
นี
handmade นะ
่
อันนี้
เมื่อกี้เป็นผ้าโพกหัว
ผ้าผูกผม
อ่าตอนนี้
ออกมาเป็นผ้าอะไรเอ่ย
ผ้าเช็ดหน้านะชวนพี่ชมเมืองหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
โอ้โห
น่าจะมาจากนครราชสีมานะครับ
ค่ะ ผ้าลายเอกลักษณ์นะคะ
โอ้สวยงามครับนี่
โอ้โห เอฟซีก็มานะคะ
กองเชียร์
ไม่ธรรมดา
เอาขอเสียงคุณแม่หน่อยฮะขอเสียงคุณแม่หน่อย แม่แม่นะอยู่หน้าเวทีนะ มาเชียร์ลูกสาววันนี้ โอ้ยชุดนี้เท่ครับ ชุดผ้าฝ้ายนะครับ สวยงามครับ สีชมพูที่ทรงคุณนาย ใส่แล้วดูเป็นคุณนายมาก
F เลยค่ะ F ตอนนี้ทันไหมคะ
เอฟตอนนี้ยังทันนะ
ค่ะ ใส่ปุ๊บคุณนายปั๊บทันทีเลยสวยงามมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ นี่
นี่ก็ชุดผ้าฝ้ายหนึ่งชุดที่ดีไซน์แบบวัยรุ่นชอบนะคะ
ใช่เป็นเป็นชุด eco print นะครับ
ค่ะ
สำหรับสองสาวบนเวทีที่อยู่เห็นอยู่ในจอนะเป็น eco print นะ
อีโครปินน่าจะอยู่ที่สำโรง อำเภอสำโรงนะคะจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ใช่ครับ
ต่อด้วยชุด
นี่ เรนูผู้ไทยครับนี
เสียงปรบมือให้เรนูหน่อยค่ะ
่
ทางโน้นค่ะ
กุหลาบผู้ไทยนะครับชุดนี้
ค่ะ
หนุ่มหล่อสาวสวยในแบบกิติมศักดิ์นางแบบกิติมศักดิ์นะครับ
นายแบบนางแบบของเราคือคัดมาแล้วนะคะ
ชอบชุดไหน F ได้นะครับ ชอบชุดไหน F ได้ และเราจะส่งท้ายนะครับกับผ้าครามจากเขมราฐอุบลราชธานี
สวยงามมากๆเลยค่ะ ใส่ได้ทุกวันทำงานได้เช่นเดียวกันในสไตล์ที่เป็นคุณนะคะ โดยการตัดเย็บการออกแบบที่ทันสมัยค่ะ
ครับ สวยงามมากครับ เห็นไหมครับคุณกิ่งครับ ลายผ้าขาวม้าก็จริงแต่วิธีการออกแบบถ้าเกิดว่าเราออกแบบร่วมสมัย สามารถใส่ได้ทุกวันนะครับใส่ได้แบบว่าไปทำงานไปเที่ยวนะครับหรือว่าไปงานต่างๆได้
ค่ะ นี่นะนายแบบของเราก็กิติมศักดิ์เช่นเดียวกันนะคะ
สบายๆเลย
เอาละค่ะ เป็นชุด finale เลยทีเดียวค่ะ มาแล้วนะคะ เซตนี้ให้ทุกท่านได้รวมแล้วก็เลือกเลยค่ะว่าจะ F ชุดไหนนะคะ ชอบลายผ้าแบบไหนติดต่อได้ที่บูธด้านข้างเวทีนะคะ
ใช่ครับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับสามารถที่จะมา F ได้ภายในงานนะฮะวันพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวัน ชุดสีดำแดงนี้นะฮะเป็นของชาวกุยรงระ
ทั้งหมดเลยค่ะโอ้โห
ทั้งหมดเลยนะ ศรีสะเกษนะครับ
ศรีสะเกษนะคะ จังหวัดศรีสะเกษโดดเด่นด้วยสีดำแดงค่ะ นี่ ชุดสีชมพูของเราชอบจริงเลย
โอ้โห
ชอบชุดสีชมพูนี่แหละค่ะ
ผมชอบจริตเธอมากเลยอ่ะ นี่แหละครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนายแบบนางแบบของเราด้วยครับ กับอีสาน Contemporary Fashion นะฮะ จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามและเครือข่ายมหาวิทยาลัยภาคอีสานครับ
สวยงามค่ะ ทุกชุดเลยนะคะ เห็นแล้วละลานตาไปหมดเลยค่ะ โอ้โห ผ้าแต่ละพื้นถิ่นก็มีความสวยงาม แล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของคนในท้องถิ่นนั้นๆนะคะ
โอ้เรียกเสียงกรี๊ดนะครับ จากหน้าเวทีได้เยอะเลยทีเดียวครับ
เสียงกรี๊ดต่อเนื่องค่ะเสียงกรี๊ดต่อเนื่องขอต่อเนื่องต่อเนื่องค่ะโอ้โห
โอ้โห ไม่แผ่วเลยนะฮะสำหรับเสียงกรี๊ดครับ
ไม่แผ่วเลยค่ะอาจารย์คำล่าไม่แผ่วเลยนะคะพร้อมทีมงานนะคะ
โอเคครับ เสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ